สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Surakiat Boonloet นะครับ ชื่อเล่นชื่อปังปอน ชอบทำกับข้าวครับ ทำนู่นทำนี่ลองไปเรื่อย แต่ว่าจะอร่อยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งครับ <laughs> แต่ว่าก็ลองทำไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็อร่อยเอง เราเน้นทำนะ เราไม่ได้เน้นชิมนะ เวลาว่างก็จะไปออกกำลังกายครับ ไปยิมไปสวนสาธารณะหนองถิ่นบ้าง ก็จะชอบเล่นกีฬาครับ ไม่ว่ากีฬาไหนผมก็เล่นหมด จะเป็นบาสเกตบอล ว่ายน้ำ ตีแบด ตีปิงปอง วิ่ง เอาหมดครับ ส่วนกีฬา e-sport ก็มีแข่งบ้างครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แข่งแล้ว เคยเป็นทหารเรือมาก่อนครับ อยู่หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ หรือว่าชื่อย่อก็คือสอรฟครับ ก็จะมีการฝึกการต่อสู้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ได้เรียนรู้มาพอประมาณ นี่ก็เป็นหลังฝึกเสร็จนะครับ ก็สภาพแบบนี้เลย ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่อาชีวศึกษาหนองคายระดับปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัว บ๊ายบาย